อย่างไรก็ตามมาตรการตอบโต้ของวลาดาเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียด้วยการยึดเครื่องบินนะครับที่เป็นเครื่องบินพาณิชย์ของฝั่งตะวันตกทั้งหมดไว้นะครับและเป็นคำสั่งอย่างเป็นทางการนะครับเกิดขึ้นนั่นหมายความว่ามาตรการตาต่อตาฟันต่อฟันเพิ่มมากขึ้นและมีแนวโน้มนะครับว่าจะทำการยึดธุรกิจของชาติตะวันตกทั้งหมดนะครับที่ทำการคว่ำบาตรรัสเซียซึ่งในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองแล้วปลายทางของมันจะจบที่การเจรจาหลังจาก สงครามในยูเครนที่สหรัฐอเมริกาและรัสเซียใช้ยูเครนเป็นสมรภูมิในการต่อสู้เอาชนะทาง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วน ที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ก็มานอกสถานที่กัน วันนี้ก็มีประเด็นนะครับที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ นะครับการต่างประเทศตอนนี้คงหนีไม่พ้นจับตาเรื่องของสถานการณ์ของยูเครนเป็นสำคัญ เริ่มต้นนะครับกรณีเหตุแผ่นดินไหว เจ็ดจุดสี่ นะครับเมกะจูดที่ญี่ปุ่นนะปรากฏว่าโรงงานจำนวนมากต้องหยุดงาน เพิ่มปัญหา supply ให้กับสมาร์ทโฟนรถยนต์แล้วก็อิเล็กทรอนิกส์ แผ่นดินไหว เจ็ดจุดสี่ เมกะจูดนะครับที่บริเวณนอกชายฝั่งเมืองฟุกุชิมะ ทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือของญี่ปุ่น ทำให้ผู้คนนับหมื่นครอบครัวต้องอยู่กันโดยไม่มีไฟฟ้าใช้และน้ำประปาใช้ขณะที่รถไฟหัวกระสุน ชินคันเซ็นนะฮะต้องหยุดให้บริการชั่วคราวหลังมีขบวนหนึ่งตกรางบางส่วนนอกจากนั้นยังบังคับใช้ ให้โรงงานต่างๆต้องมีการหยุดทำงานเป็นการชั่วคราวเพิ่มนะครับปัญหาด้าน ห่วงโซ่อุปทานให้แก่ผู้ผลิตสมาร์ทโฟนนะเครื่องอิเล็กทรอนิกส์และรถยนต์ไปทั่วโลกเลยทีเดียว ในขณะที่สภาวะเศรษฐกิจตอนนี้ราคาน้ำมันกลับมาพุ่งแปดดอลลาร์สหรัฐทองคำทะยานอยู่ที่สามสิบแปดขอไปฮะสามสิบสี่ ดอลลาร์สหรัฐนะครับ หุ้นสหรัฐอเมริกาปิดบวกแรงนะครับหลังรัสเซีย รอด ผิดนัดชำระหนี้ ราคาน้ำมันตอนนี้ปรากฏว่าพุ่งสูงขึ้นอีกรอบหนึ่งนะครับจากความกังวลรอบใหม่ของสภาวะอุปทานการขาดแคลนในช่วง ไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านะครับสืบเนื่องมาจากการมาตรการการคว่ำบาตรรัสเซียส่วนทองคำปรับขึ้นได้แรงหนุนจากดอลลาร์อ่อนค่าขณะที่วอลล์สตรีทก็ปิดบวกเช่นกันหลังรัสเซียรอดพ้นจากการผิดนัด ชำระหนี้นะครับในขณะที่ปฏิบัติการลุกคืบที่ยูเครนนะครับก็ปรากฏว่ามีการหยุดชะงัก สหรัฐอเมริกาก็มีการขู่จีนนะฮะชดใช้ราคาแพงหากช่วยรัสเซีย ทหารของรัสเซียดูเหมือนว่าจะหยุดชะงักในปฏิบัติการลุกคืบในเมืองต่างๆนะครับของยูเครนในขณะที่รัสเซียขออภัยฮะสหรัฐอเมริกาส่ง เสียงกังวลนะครับว่าจีนอาจจะช่วยเหลือมอสโกด้วยยุทธการทางทหารท่ามกลางสงครามที่ยืดเยื้อกลับเข้าสัปดาห์ที่สี่แล้ว พร้อม เตือนปักกิ่งชดใช้ราคาแพงหากช่วยรัสเซีย รอดพ้นจากการเจ็บปวดมาตรการคว่ำบาตรของฝั่งตะวันตกในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็ยืนยันนะจะส่งอาวุธไปทำการสนับสนุนยูเครนต่อไป ในขณะที่ปักกิ่งกรีดยับเลยบอกว่าไม่เคย ลืมใครถล่มสถานทูตจีนในเบลเกรดนะครับหลังนาโต้ขออย่าสนับสนุนรัสเซียในสงครามยูเครน จีนนะครับได้ปฏิเสธ เสียงเรียกร้องจากนาโต้ที่ขออย่าสนับสนุนรัสเซียในทุกหนทาง นะครับย้อนอดีตให้คิดนะครับครั้งที่พันธมิตรทหารที่นำโดยสหรัฐอเมริกาแห่งนี้ ไปทิ้งระเบิดถล่มสถานทูตจีนในเบลเกรด ระหว่างปฏิบัติการการโจมตีใน ยูโกสยูโกสลาเวียหนึ่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ที่ผ่านมา ในขณะที่เอสตราเซเนกานะครับไม่ง้ออาจจะล้มแผนอนุมัติ นะครับในสหรัฐอเมริกา พุ่งเป้าขายวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้กับที่อื่นแทน ผู้บริหารรายหนึ่งของเอสตราเซเนกานะครับมีการเปิดเผยว่าผู้ผลิต ยาสัญชาติสหราชอาณาจักรนะครับรายนี้จะ พิจารณาไม่ยื่นขออนุมัติวัคซีนโควิด สิบเก้า ของพวกเขาในสหรัฐอเมริกา หากว่ากระบวนการพิจารณาการอนุญาตของคณะควบคุมกฎระเบียบใช้เวลานานจนเกินไป นะครับตามรายงานของหนังสือพิมพ์ Financial Times นะครับซึ่งโดยส่วนใหญ่สหรัฐอเมริกาต้องการจะขายวัคซีนของตนเองโดยเฉพาะไฟเซอร์เป็นสำคัญ ในขณะที่โมเดอร์นาก็ยื่นสหรัฐอเมริกาขออนุมัติฉีดวัคซีนเข็มที่สี่ให้กับผู้ใหญ่นะครับทุกคน โมเดอร์นาก็บอกอย่างที่ผมเรียนไว้นะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็ลงมติท่วมท้น ถอดสถานะพิเศษทางการค้านะครับของรัสเซียและก็เบลารุส สภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐอเมริกามีมติท่วมท้นสนับสนุนร่างกฎหมายยกเลิกสถานะชาติที่ได้รับการอนุเคราะห์นะครับอย่างยิ่งทางการค้านะครับของรัสเซียและเบลารุสตอบโต้การรุกรานยูเครนซึ่งจะนำไปสู่การขึ้นภาษี นำเข้าจากสินค้าทั้งสองประเทศนั่นหมายความว่าสินค้าทั้งสองประเทศถ้านำเข้าราคาก็จะพุ่งสูงขึ้น ในขณะที่อดีตนายพันของสหรัฐอเมริกาชี้ตะวันตกให้ความหวังผิดๆกับยูเครนนะครับรัสเซียไม่ได้เพลี่ยงพล้ำแต่อย่างใด รัสเซียประสบความสำเร็จเป็นส่วนใหญ่ในเป้าหมาย ลบล้างศักยภาพด้านการทหารของยูเครนแต่บรรดารัฐบาลตะวันตกกำลังเชื่อแบบผิดๆนะครับว่ากระบวนการที่เกิดขึ้นโดยตั้งใจนี้ที่ออกแบบมาเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ก่อ ความ สูญเสียแก่พลเรือนเป็นการสะท้อนถึงความอ่อนแอของรัสเซียแถมเดินหน้าไปป้อนอาวุธนะครับแก่ยูเครนผลักให้การสู้รบ รากยาวต่อไปอีกจากความคิดของอดีตที่ปรึกษาระดับสูงรายหนึ่งของกระทรวงกลาโหมที่ออกมาแฉสหรัฐอเมริกา ในขณะที่ อาโนสวาสเนเกอร์นะครับอัดคลิปจวก รัสเซีย หลอกประชาชนจี้วาลาดาเมียปูตินยุติสงครามในยูเครน อาโนชวาสเนเกอร์นะครับอดีตดาราฮอลลีวูดนะครับจากภาพยนตร์คนเหล็กได้ออกมาเรียกร้องนะครับให้ประธานาธิบดีวาลาดาเมียปูตินของรัสเซีย ยุติสงครามบ้าระห่ำในยูเครนพร้อมสดุดีชาวรัสเซียที่ออกมาเคลื่อนไหวต่อต้านสงครามว่าเป็นวีรบุรุษคนใหม่ ในขณะที่ ซี อี โอ ของก๊าซพรอมนะครับเรียกร้องพนักงาน ห้าแสน คนสนับสนุนปูตินปกป้องรัสเซียอเล็กเซนะครับมิลเลอร์ประธาน เจ้าที่บริหารกลาสพอมนะครับรัฐวิสาหกิจน้ำมันและก๊าซของรัสเซียออกจดหมายเรียกร้องให้พนักงานราวประมาณ ห้าแสน คน สนับสนุนประธานาธิบดีวาลาดาเมียปูตินท่ามกลางความพยายามของต่างชาติที่จะบ่อนทำลาย ความเป็นมหาอำนาจนะครับของรัสเซีย ในขณะที่มากันเชื้อสายเอเชียต่อคิวนะฮะรับแจกสเปรย์พริกไทย นะครับหลังโดนทำร้ายเพราะเหยียดเชื้อชาติเกิดบ่อยขึ้นในสหรัฐอเมริกา คนอเมริกันนะครับเชื้อสายเอเชียในนครนิวยอร์กไปเข้าแถว รับแจกสเปรย์พริกไทยเพื่อใช้ป้องกันตัวเองเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้วหลังเกิดการทำร้ายร่างกายคนเอเชียตกเป็นเหยื่อมากขึ้นเรื่อยๆนะครับในสหรัฐอเมริกา นะครับนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับในช่วงระหว่างนี้ ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับสิ่งที่เราเห็นสถานการณ์โดยภาพรวมตอนนี้นะครับรัสเซียยังคงรุกคืบอย่างต่อเนื่องในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็มีเสียงแตกกันเอง นะครับอดีตทหาร นายพันนะฮะก็ปรากฏว่ามีการเคลื่อนไหว ระบุถึงปฏิบัติการที่เกิดขึ้น ว่าสหรัฐอเมริกากำลังเร่งปฏิกิริยาทางการเมือง ในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็มีมติท่วมท้น ที่จะกีดกันทางการค้ากับรัสเซียกับเบลารุสในขณะที่ล่าสุดวลาดิเมียร์ปูตินก็มีคำสั่งยึดเครื่องบิน โดยสารนะครับของชาติตะวันตกที่ทำการคว่ำบาตรรัสเซียนะครับทำให้สถานการณ์ตอนนี้นะฮะปรากฏว่าเต็มไปด้วยความตึงเครียดนะครับแล้วก็ยูเครนก็อยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากมากขึ้น ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับต้องยอมรับนะ ว่าตอนนี้สหรัฐอเมริกายังคงเร่งปฏิกิริยานะครับทางการเมืองโดยเฉพาะการต่อสู้ทางการเมืองทั้งปัจจัยภายนอกปัจจัยภายใน นะครับปัจจัยภายนอกสหรัฐอเมริกาได้ทำการคว่ำบาตรนอกจากนี้ก็พยายามกีดกันไม่ให้จีนและประเทศอื่นๆให้การสนับสนุนรัสเซียนะครับมาตรการคว่ำบาตรดังกล่าวประเทศที่รับผลกระทบแทนที่จะเป็นรัสเซียโดยตรงกลับกลายเป็นประเทศฝั่งตะวันตกเองที่รับผลกระทบห้ามสินค้าของเบลารุสห้ามสินค้าของรัสเซียเข้าประเทศแต่ นะครับต้องจ่ายภาษีเพิ่มขึ้นจากเดิมที่ไม่ต้องจ่ายภาษีนั่นหมายความว่านะครับประชาชนในฝั่งตะวันตกนะครับโดยเฉพาะฝั่งสหรัฐอเมริกาจะซื้อสินค้าของเบลารุสและซื้อสินค้าของรัสเซียนั้นราคาจะแพงขึ้นเท่ากับเป็นการซ้ำเติมอัตราเงินเฟ้อนะครับของสหรัฐอเมริกาที่เผชิญอยู่ขณะนี้หนักขึ้นกว่าเดิม นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยนะฮะในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองการกีดกันไม่ให้จีน เข้าไปทำการช่วยเหลือรัสเซียกลยุทธ์นี้เขาเรียกกันเป็นการตัดเสบียงนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ถ่ายเทสนับสนุนเข้าไปฝั่งรัสเซียอย่างไรก็ตามจีนก็ทำการตอบโต้ว่าที่ผ่านมา กลุ่มของฝั่งสหรัฐอเมริกากลุ่มนาโต้เคยถล่มสถานทูตของจีนมาก่อน นั่นหมายความว่าคำตอบก็คือว่าจีนไม่มีความจำเป็นใดๆนะครับที่จะไม่ให้การสนับสนุนฝั่งรัสเซียอย่างไรก็ตามมาตรการตอบโต้ของวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียด้วยการยึดเครื่องบินนะครับที่เป็นเครื่องบินพาณิชย์ของฝั่งตะวันตกทั้งหมดไว้นะครับและเป็นคำสั่งอย่างเป็นทางการนะครับเกิดขึ้นนั่นหมายความว่ามาตรการตาต่อตาฟันต่อฟันเพิ่มมากขึ้นและมีแนวโน้มนะครับว่าจะทำการยึดธุรกิจของชาติตะวันตกทั้งหมดนะครับที่ทำการคว่ำบาตรรัสเซียซึ่งในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองแล้วปลายทางของมันจะจบที่การเจรจาหลังจาก สงครามในยูเครนที่สหรัฐอเมริกาและรัสเซียใช้ยูเครนเป็นสมรภูมิในการต่อสู้เอาชนะทางปัญญานั่นเองนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ฉันรู้ว่าเธอเหนื่อยเธออดนอนขนาดไหน ฉันรู้ว่าบนบ่าเธอกดดันสักแค่ไหน ฉันรู้ว่าภาระขนาดนั้น มันไม่ใช่เรื่องง่ายถ้าไม่มี หัวใจที่แกร่งพอ ชุดขาวที่เธอใส่ซ่อนความหมายที่เปี่ยมล้น หน้าที่ที่เธอทำเกินกว่าคำว่าอดทน คนจริงที่แบกรับขนาดนี้ ไม่มีคำพร่ำบ่นไม่ตัดพอ ไม่ท้อใจ อยากบอกให้เธอรู้ว่าเรา ซาบซึ้งสักเท่าไร ที่เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่า อยากมอบคำขอบคุณขอบคุณ จากใจของพวกเราแด่นักรบในชุดขาวทุกคน ต้องสู้ทุกๆอย่างด้วยกำลังและความคิด นักรบไม่มีปืนยังหยัดยืนสุดชีวิต และเธอไม่เคยคิดจะหยุดยั้ง ทุกครั้งที่เธอเหนื่อยอยากให้เธอ ฟังเพลงนี้ ชุดขาวที่เธอใส่ ซ่อนความหมายที่เปี่ยมล้น หน้าที่ที่เธอทำเกินกว่าคำว่าอดทน คนจริงที่แบกรับขนาดนี้ไม่มีคำพร่ำบ่นไม่ตัดพอ ไม่ท้อใจ อยากบอกให้เธอรู้ว่าเรา ซาบซึ้งสักเท่าไร ที่เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่า อยากมอบคำขอบคุณขอบคุณ จากใจของพวกเราแด่นักรบในชุดขาวทุกคน อยากบอกให้เธอรู้ว่าเรา ซาบซึ้งสักเท่าไร ที่เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่า อยากมอบคำขอบคุณขอบคุณ จากใจของพวกเราแด่นักรบในชุดขาวทุกคน